สวัสดีค่ะ วันนี้แวะบิ๊กซี บ้าไปแร๊วดูซื้อมาสิคะ เดี๋ยว คืออะไรที่เป็นรางวัลชีวิตก็รางวัลใช่ไหมคะ เงินเดือนออกอาจจะมีสเต็กอะไรสักมื้อหนึ่ง แต่อะไรที่ประหยัดก็ต้องประหยัดใช่ไหมคะ ดูนี่ค่ะ หมูย่างนะคะ จาก 20 เหลือ 14 บาท แล้วเปล่างกนะคะ อันนี้คือประหยัดนะคะ อันนี้ค่ะ ไก่ค่ะ น่องไก่สะโพกทอดน้ำปลานะคะ 39 เหลือ 28 บาทนะคะ เราซื้อมา 2 แพ็คเลยค่ะ เรากะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาแกะ และเอาเนื้อไปแกงเป็นแกงไก่ย่างค่ะ นี่นะคะ นะ ดูซิว่าเรามีหมูย่าง เมื่อกี้มีหมูย่างใช่ไหมคะ 2 ไม้ 20 เหลือ 14 อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ 8 เหลือ 6 มีอีกค่ะ มีอีก มีอีกค่ะ มีอีก นี่ ข้าวกะเพราไก่พริกแห้งค่ะ จาก 25 เหลือ 18 ดูสิคะ น่ากินมาก พอซื้อมาเสร็จเราก็รีบแช่ รีบแช่เย็นค่ะ นะคะ จริงๆของในห้างนี่ไม่เสียนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะทำเสร็จเนี่ย ก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงเนี่ย แล้วพอเราไปซื้อมานะคะ คือของมันอยู่ในห้างค่ะ มันยังไม่ทันเสีย อันนี้อีกอันนึงค่ะ นี่ อยากทานไหมคะ ปลานิลใหญ่ทอดนะ 69 เหลือ 49 ตั้ง 20 บาทแน่ ประหยัดได้นะคะ เดี๋ยวมาแกะเนื้อน่ากินน่ะ จิ้มน้ำปลาเนาะ น้ำปลาพริก นี่อีกอันนึงค่ะ ปลาซาบะย่างซอสเทอริยากิ 45 เหลือ 32 ค่ะ ดูสิฮะ น่ากินไหมคะ นะคะ อันไหนเราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ เนาะ ในส่วนที่เราเที่ยวบ้าง กินบ้าง ให้รางวัลชีวิตก็ทำไป ในส่วนไหนที่เราประหยัดได้ เราก็ประหยัดนะคะ ดูอีกที ดูอีกที ช่วงเย็นๆอย่างเนี้ยค่ะ สมมติบางทีเราไปเที่ยวมานะคะ เราแวะห้างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมีหมดนะคะ บางทีโลตัส ท็อป พวกนี้ค่ะ บางทีช่วง 2-3 ทุ่มเนี่ยค่ะ เขาจะลดราคา แล้วมันคุ้มอะค่ะ ลดเยอะ เนี่ยค่ะ ไก่นะ 39 เหลือ 28 เราเอามา 2 แพ็คเลยอย่างที่บอก เดี๋ยวแกะกินกับน้ำปลาด้วยนะ แล้วเราก็แกะเนื้อไว้แกงไก่ย่างด้วย นี่นะ จาก 20 เหลือ 14 ได้ข้าวเหนียวมา เห็นไหมฮะ จาก 8 เหลือเท่ากับ 20 บาทนี่เราได้หมูย่างข้าวเหนียวเลยนะคะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง จะบอกว่า เนี่ยค่ะ บางทีเย็นๆ ถ้าผ่านตามห้างเราก็แวะสักนิดนึง เราก็จะได้ของดีราคาประหยัด นะคะ ซื้อมาหลายรอบแล้วค่ะ ไม่เสียนะคะ ของดีทีเดียวนะคะ ยุคนี้สมัยนี้ทำงานมาได้ก็เก็บออมนะคะ เที่ยวบ้างใช้บ้าง รางวัลชีวิตบ้าง ไอ้ส่วนที่ประหยัดเราก็ประหยัดบ้างนะคะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ พวกเราชาวแม่บ้านเนาะ แม่บ้านพ่อบ้านได้หมดนะคะ น้องๆที่อยู่คอนโดเอยอะไรเอยใช่ไหมคะ ผ่อนคอนโดเราก็ต้องประหยัดนะ เรื่องไหนเปลืองเราก็เปลืองตามเหตุผล เรื่องไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดตามเหตุผลนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขร่ำรวยเนาะ บ๊ายบาย